แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะอย่าปล่อยให้แดดทำลายผิวของคุณนี่เลยครีมกันแดดสเนลลี่ช่วยป้องกันแดดแถมยังช่วยบำรุงผิวของคุณด้วยลองใช้ดูแล้วติดใจเพียงกระปุกละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาททิ้งลิงก์ไปใต้คอมเมนต์แล้วไปลองสั่งซื้อกันเลย
นี่แกว่าเมื่อไหร่ยูเจ้านายจะจัดการสักเดียววะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงกันเล่าเจ้านายขังมันไว้ตั้งสองสามวันแล้วเนี่ย
ไอ้อะนะอยากให้เจ้านายจัดการสักทีพวกเราอะจะได้ไปขอต่อได้
ไอ้นี่แกอย่าไปพูดแบบนี้เจ้านายได้ยินด้วยแกก็รู้อยู่ว่าคนเนี้ยเจ้านายเขาจริงจังเราจะไปขอตรงขอต่อได้ไงกันเล่า
เฮ้ยก็ไม่แน่หรอกนะเว้ยบางทีพอเจ้านายได้บ่อยๆใช่ไหมเจ้านายอาจจะเบื่อและสุดท้ายมันอาจจะตกมาหาไอ้ก็ได้
ไม่หรอกฉันน่ะอยู่กับเจ้านายมาก่อนแกถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นที่ผ่านมานะเจ้านายจัดการแล้วเขี่ยทิ้งไปนานแล้วแต่กับคนนี้เจ้านายกลับดูแลเป็นอย่างดีถึงขั้นส่งให้พวกเรามารับใช้แถมยังพูดจาดีกับนางข้าว่าคนเนี้ยเจ้านายเขารักจริงว่ะ
โอ้ยถ้างั้นน่ะถ้าเจ้านายของพวกเราอะรักจริงขนาดเนี้ยแสดงว่าเราหมดสิทธิ์ในตัวนางแล้วใช่ไหมนางจะกลายมาเป็นนายหญิงของพวกเราใช่ไหมเนี่ย
เออข้าว่าพวกเราอ่ะก็ทำดีกับนางไว้หน่อยแล้วกันเผื่อวันข้างหน้านางอยู่ไปอยู่มาเกิดตกหลุมรักเจ้านายของพวกเราตกลงกลายมาเป็นนายหญิงพวกเราจะได้อยู่ได้ต่อ
โอ้ยพลาดเลยเว้ยไม่น่าไปฟ้องเจ้านายเลยวันนั้นน่ะลุงงี้จัดการเองดีกว่าสุดท้ายเจ้านายขาบไปแดกซะงั้น
เออเจ้านายมา
เอ่อนี่อากนะ เจ้าอยากกินอะไรไหม เดี๋ยวข้าจะไปในเมือง ข้าจะซื้อขนมมาฝาก
ถ้าข้าอยากออกไปเอง เจ้าจะให้ข้าออกไปไหมล่ะ
ได้สิ แต่เจ้าอะแต่งงานกับข้านะ
ข้าไม่แต่งงานกับเจ้า
ถ้างั้นเจ้าไม่ต้องออกไป เจ้าอยู่นี่แหละ อยู่จนกว่า เจ้าจะรักข้า อยู่จนกว่า เจ้าจะยอมเป็นเมียข้า
ต่อให้ข้าอยู่จนตาย ข้าก็ไม่มีวันรักเจ้า
ถ้างั้นเจ้าอยู่ที่นี่จนตายไปเลย ข้าไม่ยอมเสียเจ้าไปแน่ ข้าไม่ยอมเห็นเจ้าไปเป็นเมียของคนอื่นแน่
นี่ ข้าถามเจ้าจริงๆเถอะนะ เจ้าทำแบบนี้ เจ้าได้อะไรขึ้นมา เจ้าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ยังไงอ่ะ ข้าก็ไม่มีวันรักเจ้าอยู่แล้ว
ไม่ มันต้องมีดิ มันต้องมีวันนั้น มันต้องมีวันนั้น วันที่เจ้ารักข้า <laughs> มันต้องมีวันนั้น วันที่ข้าได้อยู่กับเจ้า วันที่เราสองคนได้ชีวิตร่วมกัน วันที่เราสองคนมีลูกด้วยกัน มันต้องมีวันนั้น วันนี้ข้ามีความสุขกับเจ้า
นี่เจ้า เปรียบเหมือนข้าเป็นน้ำแข็ง เจ้าก็เหมือนเตาไฟ ข้าอยู่กับเจ้าไป ข้าก็ละลาย แล้วหยดน้ำที่ไหลออกมาจากตัวข้า ก็จะไปโดนไฟของเจ้า ทำให้เจ้าเจ็บปวด เจ้าเห็นไหม เมื่อเราอยู่ผิดที่ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้ารักข้า เป็นห่วงข้า แต่ถ้าเจ้ารักข้าจริงอ่ะ เจ้าปล่อยข้าไปเถอะนะ
ปล่อย ปล่อยเจ้าไป ปล่อยเจ้าไปแล้วข้าได้อะไรกัน
แต่เจ้าขังข้าไว้ที่นี่เจ้าก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน
ได้สิ อย่างน้อย ข้ายัง ได้เจ้าอยู่ที่นี่
ไม่เลย ไม่เลย ข้าไม่เคยอยู่ที่นี่ ข้าไม่เคยอยู่กับเจ้าเลย เจ้าไม่มีวันได้ข้าอยู่ด้วย
ก็ได้ ถ้างั้น เจ้ากับข้า เรามาประลองกัน
เออ ได้
<laughs> ถ้าเกิดว่าข้าชนะเจ้า เจ้าต้องตัดใจจากมัน แล้วก็ตกลงมาเป็นเมียข้า อยู่กับข้าไปตลอดชีวิต
แต่ถ้าข้าชนะ เจ้าห้ามมายุ่งกับข้าอีก ตลอดชีวิตของเจ้า
เออ เออ
ตกลงไหมล่ะ
เออ ตลอดชีวิตเลยงั้นเหรอ
มา เรามาเริ่มประลองกันเถอะ
ที่จริงข้าไม่อยากบังคับเจ้าด้วยวิธีนี้เลย แต่เจ้าบังคับข้าเองนะ ได้ มา
อากานะ
เล
เอ้ยเอ้ย พวกเจ้า ไป ไปจัดการมัน
เออขอขอรับเดี๋ยวไอไปจัดการเองไปดิเร็ว
เล เล ฉันอยู่นี่
อากานะ เออ
ไอ้หยุดนะ
พวกเจ้า
หยุดเลยยูอ่ะจะไปที่ไหนว่ามา
ฉัน ฉันรู้แล้วนะ ว่าพวกแกเป็นคนที่จับตัวอากานะมา
รีบกลับไปซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ได้หมดแหละ ข้าเรียนมวยมาตั้งแต่เด็ก ข้าไม่กลัวพวกเจ้าหรอก เข้ามา
แต่ไอไม่ได้เรียนถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าแกอยากผ่านเข้าไปช่วยอากานะก็ต้องผ่านพวกเราไปให้ได้ก่อน
จะสู้กันด้วยวิธีไหนก็ว่ามาดิ
เอ้ายุคเนี้ยมันเป็นยุคของการประลองด่าถ้าเจ้าด่าชนะข้าได้ข้าจะให้เจ้าขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างแล้วก็ผ่านทางไปได้ด้วยโอเคไหม
ประประลองด่างั้นเหรอ ข้าไม่ค่อยถนัดหรอกนะ แต่ข้าก็จะลองดู
ถ้าไม่ค่อยถนัดซะด้วยแล้วมาเจอคนเก่งๆแบบข้าข้าจะบอกไว้ให้นะลูกพี่ของข้าโคตรเก่งข้าซึมซับวิชามาเยอะข้าจะให้โอกาสเจ้าคิดดีๆอีกครั้งหนึ่งหันหลังกลับไปตอนนี้กลับไปบ้านของเจ้าและลืมอากานะซะหรือว่าเจ้าจะไปลองกับข้าและพอแพ้ข้าไอจะสั่งยูทำอะไรก็ได้นะคิดดีๆ
เออ ข้าจะลอง ข้าจะลองสู้เพื่อ สู้เพื่ออากานะ
<laughs> ได้เลยถ้างั้นไอเริ่มก่อนเปิดก่อนได้เปรียบไอ้ดำ
เออ ไอไอหนวด
เอ้ยอย่าด่าหนวดฉันด้วยไอ้ไอ้ไอ้กิ้งก่าตัดต่อพันธุกรรม
เออ ไอเล็บขบไส้เดือน
อ่ะไส้เดือนมีตีนด้วยเหรอวะเนี่ยไอ้ไอ้หมูทอดติดกระทะ
มันติดกระทะก็ไปทอดในหม้อดิ โง่จังเลย นี่เนี่ย สเปิร์มตัวที่รอดมา
โอ้ยด่าตั้งแต่กูเป็นสเปิร์มเลยเหรอไอ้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 หน้าดำ
โถไอ้หน้าวัวไอ้หน้าหม้อไอ้สัส
ร้องไห้แล้วด้วยทำไมต้องด่ากันขนาดนี้วะใช่ไหมคะพ่อแม่แกเหรอ
แกแพ้แล้วด้วย ฉันขอสั่งให้แก เอ่อ วิ่งรอบจังหวัดสามรอบ แล้วแกต้องพาเพื่อนแกไปด้วย ฮะ ไปดิ
เออไปแล้ว
อ้าวเกย อากันนะ ฉันมาแล้ว
มา มาเริ่มกันได้หรือยัง
หน้าโง่ฉันอุตส่าห์รักเธอเสือกไม่รักฉันตอบ
ฮะ นี่เริ่มแล้วสินะ ได้ หน้าอย่างเจ้าอ่ะ อย่าไปร้านลาบนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะแยกไม่ออกว่าไหนเขียงอันไหนหน้า
อืมจะด่าข้าว่าหน้าแบนว่างั้น เจ้าก็เหมือนกันแหละถ้าเกิดว่าหน้าของเจ้าอ่ะไม่มีตาไม่มีหูไม่มีปากข้าก็คิดว่าเจ้าหันหลังให้ข้านะเนี่ยไอ้ตรงนั้นของเจ้าอ่ะข้านึกว่ามดกัด
หืม มดอะไรมันจะกัดขนาดนี้ฮะ ได้ ก่อนจะมาว่าของข้าเล็กอ่ะ เจ้าไปทำน้องชายของเจ้าอ่ะ ให้มันโตได้เท่านิ้วโป้งก่อน ข้าเห็นมันเท่านิ้วก้อยเองเนี่ย
เอ้ยเจ้ายังไม่เคยเห็นอย่ามาพูด
ไม่ต้องเห็นหรอก ข้าเห็นหน้า ข้าก็เดาได้
แต่ถึงข้าจะเล็กข้าจะหน้าเหมือนเขียงหรือว่าข้าจะเป็นยังไงเจ้ารู้ไหมพอข้ามีตังค์ข้าก็กลับไปหาพ่อกับแม่ของข้าข้าทำให้พ่อแม่ของข้ามีความสุขแล้วเจ้าล่ะ
เออ
ข้าไปสืบมาแล้วพ่อของเจ้าที่ต้องตายไปอ่ะก็เพราะว่าต้องทำงานหนักดูแลเจ้ากับแม่จนตัวต้องตาย ถ้าเขาไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นอ่ะตอนนี้เขาคงยังไม่ตายหรอกมั้ง
เออ นี่เจ้า
ใช่ไหมล่ะฮะ
เออ เออ
เจ้าแพ้ข้าแล้วทำตามสัญญาด้วยนะสิ่งที่ข้าจะขอเจ้าอ่ะ
ข้ารู้แล้วแล้วนะ อยากสั่งอะไรอ่ะ ก็ว่ามาเลย
สิ่งที่ข้าจะขอเจ้าอ่ะ
ไม่ต้องพูดหรอก ข้าจะอยู่กับเจ้าก็ได้ ข้าจะเป็นเมียเจ้า แม้ว่าข้าไม่เต็มใจก็ตาม
ข้าจะสั่งให้เจ้าอ่ะไปหาเขาเถอะ
เออ ฮะ
เจ้าอ่ะกลับไปหาคนที่เจ้ารักเถอะ
เจ้าพูดจริงเหรอ
อืมเจ้ากลับไปหาเขาเถอะข้าเข้าใจแล้วขังเจ้าไปข้าก็ขังได้แต่ตัวข้าไม่มีวันได้หัวใจเจ้าอยู่ดีเจ้าอ่ะกลับไปหาคนที่เจ้ารักเถอะนะแต่ข้าขออย่างเดียวในเมื่อข้ามีสิทธิ์ที่จะขออะไรเจ้าก็ได้หนึ่งอย่างข้าจะขอให้เจ้าอ่ะห้ามมีอะไรกับมันจนกว่าคลิปนี้จะมีคนไลค์ถึงหนึ่งหมื่นไลค์
ฮะ หนึ่งหมื่นไลค์ มันนานมากเลยนะ
ก็นานนั่นแหละข้าอยากให้เจ้าอ่ะได้ใช้เวลาศึกษานั่นดีๆก่อนอย่าไปโดนมันหลอกแล้วกัน
เออ ข้าขอบใจเจ้ามากนะ
ทำตามที่ข้าขอด้วยล่ะ
อืม ข้าแพ้เจ้า ข้าต้องทำอยู่แล้ว
อืมเจ้าไปได้แล้ว
ขอบใจอีกครั้งนะ
จำว่าไม่มีเธอ เมื่อไรจะยอมรับว่าเธอนั้นรักใคร อย่าไปรบกวน ชีวิตของเขาจะมีความสุขแล้วแค่นี้ก็ดีเท่าไร
เออเอ้ยอากันนะ
เล
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง มันทำอะไรเธอ
เปล่าเปล่าเปล่าข้าไม่เป็นไรแล้ว
มันอยู่ไหน ข้าจะไปจัดการมัน
ไม่ต้องแล้วล่ะ เขาปล่อยตัวข้ามาแล้ว
อะฮะ
<laughs> เขาปล่อยตัวข้าให้ข้ากลับไปอยู่กับเจ้าได้แล้วนะ
จริงเหรอ
อืม แต่ว่าเล
ฮะมีอะไร
แต่ว่าข้าแพ้ประลองกับมัน มันเลยสั่งให้ข้า
มันมันสั่งอะไรเจ้า
มันสั่งให้ข้า เอ่อ อยู่กับเจ้าได้ แต่แต่ห้ามมีอะไรกับเจ้าจนกว่าคลิปนี้จะถึงหนึ่งหมื่นไลค์
ฮะมันนานเลยอะเนี่ย
<laughs> เจ้า เจ้าจะยังอยู่กับข้าได้ไหมอะ ถ้าเกิดว่าเจ้ากับข้ารักกัน อยู่ด้วยกัน แต่ไม่สามารถทำเรื่องแบบนั้นด้วยกันได้อะ มันอาจจะนาน หลายวัน หลายเดือน หลายปี หรือว่าตลอดชีวิตของพวกเราก็ได้อะ ข้าก็ไม่รู้ว่าจะมีใครช่วยพวกเรากดไลค์ไหมอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าไม่ต้องการเรื่องแบบนั้นกับเจ้าสิ่งเดียวที่ข้าต้องการจากเจ้าอ่ะคือแค่เจ้าเท่านั้น
<laughs> เล
ข้ารักเจ้านะข้าขอแค่มีเจ้าอยู่ข้างๆข้าแค่นี้ก็ดีแล้ว
อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ร่วงโรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกัน ฟังเรื่องไปพร้อมกันฟังเรื่องไปพร้อมกัน
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าลูกพี่ของเราจะเป็นพระเอกขนาดนี้
นั่นกะไอ้ก็ไปอยากเชื่อนะเนี่ยโอ้ยว่าอยู่เจ้านายจะสุดยอดขนาดนี้ครับ
ข้าไม่ได้เป็นพระเอกหรอก ถ้าเรื่องนี้ข้าเป็นพระเอก ข้าก็ได้นางเอกมาครองแล้วสิ แต่เรื่องเนี้ยไอ้คนบนฟ้าโน่นน่ะ มันเขียนบทให้ข้าเป็นตัวร้าย ข้าเลยเข้าใจว่าตัวร้ายอย่างข้าไม่มีวันได้หัวใจนางเอกอยู่แล้ว ไอ้ตัวร้ายแบบข้า มันก็คงต้องแพ้ไอ้พวกพระเอกทุกที
โอ้ยเศร้าจังเลยนะครับ
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอเจอ หันมาจ้องมองและลองสนใจ